สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมาคุยเรื่องการมองนะครับ หลายๆครั้งที่ผมสนทนากับเพื่อนๆน้องๆนะครับที่ขับขี่เนี่ย เราค้นพบว่าเพื่อนๆหลายๆคนมีการมองแบบโฟกัสไปที่จุดใดจุดหนึ่งซึ่งการโฟกัสที่จุดใดจุดหนึ่งแบบนั้นเนี่ยจะทำให้เราไม่เห็นสิ่งรอบข้างและการทำให้เรามี information น้อย เราก็วางแผนได้น้อยแล้วตัดสินใจได้น้อยนะครับจริงๆแล้วการมองนะครับเป็นการมองแบบตรวจการนะฮะ เราต้องเห็นทุกอย่างบนถนนด้านหน้าเราทั้งหมดรวมทั้งในกระจกหลังด้วย นะครับสมมุติผมมองไปเนี่ยด้านหน้าผมคือถนนเนอะ แล้วก็มีฟุตบาทด้านข้างด้วยนะครับ เราจะไม่ต้องเห็นฟุตบาทเห็นซอยด้านข้างด้วยนะแล้วรู้ว่ามันมีอยู่ ทีนี้เมื่อเรามองไปยกตัวอย่างนี้ครับเราเห็นว่าเนี่ยรถทางนี้ขยับไปทางด้านนี้แล้วคันนี้ไปทางด้านนี้รถคันนี้ไปด้านนี้รถคันนี้อะไรตรงข้างหน้านะครับ เห็นทั้งหมด บนถนน นะครับ เห็นหน้าจอเห็นหน้าตัวเองผมเห็นหน้าตัวเองและเห็นนิ้วขยับอยู่ด้วยสมมติมีสองมือก็ต้องเห็นทั้งหมดเนี่ยใช่ไหมครับ เห็นทั้งหมดว่ามันมีอยู่ เมื่อเราเห็นแล้วเนี่ยเราถึงจะมี information และสิ่งที่ต้องมียกตัวอย่างอะไรบ้างที่ต้องเห็นนะแล้วเราประเมินได้นะครับคาดการณ์ได้ว่า แต่ละคัน มีทิศทางไปทางไหน จะมาตัดกับทิศทางที่เราจะไปหรือเปล่า นะครับสองแต่ละคันมีความเร็วเท่าไหร่ นะครับ เราและเขาอยู่ห่างกันแค่ไหน แล้วตัวเราเนี่ยวิ่งเร็วขนาดไหน ทิศทางของเราไปทางไหนระยะทางเราถึงเขาขนาดไหน แล้วเรามีกำลัง อยู่ในมือเท่าไหร่เราอยู่ในเกียร์อะไร ความเร็วเท่าไหร่ คันเร่งเราเป็นยังไง รอบเรามีอยู่ไหม เพราะอะไรครับทั้งหมดเนี่ยเมื่อเรา information เข้ามาแล้วเนี่ยเราจะประเมินสถานการณ์แล้วก็วางแผนที่จะไปจุดถัดไป เนี่ยใช่ไหมเพื่อนๆฉะนั้นเมื่อถ้าเกิดเรามองแบบโฟกัส เช่นการขี่เป็นขบวนปุ๊บเราขี่ตามคันหน้าตรงๆอย่างเงี้ยเป๊ะๆอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเรามองท้ายคันหน้า เมื่อเราโฟกัสแค่ท้ายคันหน้าปั๊บเนี่ยเราจะเห็นทางที่ต่อไปทั้งหมดและอย่างนี้อันตรายมากๆนะครับ แล้วเมื่อคันหน้าเบรกบางครั้งเราเบรกไม่ทัน เพราะเราไม่ได้คาดการณ์ทั้งหมดล่วงหน้าเขา แต่ถ้าเรามองเห็นทั้งหมดจะเห็นว่าข้างระยะทางข้างหน้าของเขาอ่ะมันกระชับสั้นเข้ามาแล้ว เราจะรู้ว่าเขาจะต้องเบรกไง เป็นการคาดการณ์ล่วงหน้าได้ว่าเขาต้องเบรกเราจะได้ยกคันเร่งเผื่อไว้เพราะระยะทางของเขาไม่พอแหละ เป็นต้น หรือ การแซงนะครับเราเห็นว่าข้างหน้ามีช่องอยู่ตรงไหนบ้าง แล้วคันหน้าเนี่ยโอเคเข้าไปช่องนี้แล้ว แล้ว เมื่อเขาผ่านไป จังหวะของเราพอที่จะแซงได้หรือไม่ จินตนาการนะไม่ใช่มองตามแล้วจะไปอย่างเดียว ถ้าไปเสร็จปุ๊บข้างหน้าเขา พ้นแต่เราอาจจะไม่พ้นไงในบางจังหวะ เป็นต้น เพราะฉะนั้นนะครับ เราต้องเห็นทั้งหมด เพื่อรับ information เข้ามาเพื่อวางแผนแล้วจัดการ ที่สำคัญคือเราต้องรู้เองด้วยเนี่ยว่าเรามีอยู่ในมือเท่าไหร่ไหม เพราะนั้นนี่คือความสำคัญมากๆของการฝึกฝนทักษะ เพราะเราต้องเอาทักษะที่เรามีเนี่ยไปจัดการกับสิ่งที่เกิดขึ้นข้างหน้าไง ที่ได้เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม นะครับนั่นก็คือผลสำคัญ การมองเป็นทักษะหนึ่งที่สำคัญมากๆ การประเมินสถานการณ์ก็เป็นอีกทักษะหนึ่งที่สำคัญมากๆครับการคาดการณ์ล่วงหน้า รวมทั้งการรู้ตัวเองว่ามีทักษะหรือ มีคันเร่ง อยู่ในมือเท่าไหร่ จะไปตรงนี้ทันไหมไปนี้ทันหรือเปล่า จะแซงได้ไหมจะพ้นไหมนะครับ นั่นแหละครับ การมอง นะครับงั้น การขี่รถนี่นะครับ มันมีหลายอย่างมาประกอบกันนะครับ การทำอะไรได้หนึ่งอย่าง หรือการทำอะไรไม่ได้หนึ่งอย่าง ไม่ใช่การทำเรื่องใดเรื่องเดียวนะครับ มันคือหลายๆอย่างมันประกอบกัน แต่อยากให้เราเข้าใจก่อนว่าแต่ละอย่างทำเพื่ออะไรนะครับ เราจะได้ ฝึกฝนและใช้งานมันได้ถูกต้องและทำให้เราปลอดภัยมากขึ้นฝากไว้นะครับ